สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถจักรยานไฟฟ้า สาม ล้อมานำเสนอนะคะของ SKG รุ่น สี่แปด วี เก้าแปดแปด ค่ะ หน้าจอเป็นดิจิตอลบอกความเร็วและแบตเตอรี่ ปรับความเร็วได้ สาม ระดับค่ะ มีเกียร์ D และเกียร์ R เกียร์ D เดินหน้า เกียร์ R ถอยหลัง มีระบบไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา และก็แตรค่ะ มีระบบเบรกหน้า เบรกหลัง แล้วก็มีตัวล็อกให้ค่ะ แบบนี้ และระบบเบรกเท้า ตะกร้าด้านหน้า และตะกร้าด้านหลัง จักรยานไฟฟ้าตัวนี้สามารถปรับเป็นสามเบาะได้นะคะ กดตรงนี้นะ และนี่เบาะกลาง มีเบาะเด็กด้วยนะคะ แบบนี้เลย